รายการนี้เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ รายการดีมีสาระและตลก แต่มีพิธีกรลามกและพูดหยาบคาย
ครัวเชฟบะ
กุ้งเป็นสัตว์น้ำที่ไม่มีกระดูกสันหลัง หายใจด้วยเหงือก โดยปกติชอบหลบซ่อนตัวเงียบๆ และออกหากินเวลากลางคืน โดยจะกินทั้งพืชและเนื้อสัตว์ หรือไม่เว้นแม้กระทั่งกุ้งด้วยกันเอง อืมแถมกุ้งนั้นยังแบ่งออกเป็นหลายสายพันธุ์ และยังเป็นอาหารที่มนุษย์นิยมทานมาก และในวันนี้เราจะนำเชฟคนหนึ่งที่ขึ้นชื่อในการทำกุ้งแช่น้ำปลาที่สุดใน แปด โลกมาทำให้ดู ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญพบกับบร๊ะบิดาของพระเจ้าเป็นครั้งแรกในเมนูที่มีชื่อว่า กุ้งแช่น้ำปลาวาซาบิเซียมซี
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการครัวเชฟบะ ซึ่งเราจะนำความสุขมาให้กับคุณผู้ชมทุกคนวันนี้เราอยู่บ้านนอกที่จังหวัดพิษณุโลก ซึ่งจังหวัดพิษณุโลกไม่ได้พูดแบบนี้ แต่กูพูดเพื่อได้ feel อะไรก็ไม่รู้ครับผม วันนี้นะฮะเรียกว่าอยู่ที่บ้านผมที่บ้านเกิดแล้วก็อยู่กับซุปเปอร์ไอดอลบางคนมีไอดอลเป็นใครเป็นนักร้อง เฮ้ยเล่นแต่ละไอดอลคือพ่อ พ่อเราเล่นดนตรี เรื่องผู้หญิงเลือกแต่คนดีๆ เลือกแม่ของลูกดีๆเป็นไอดอลเรื่องอาหารเชฟแมวเลยคนนี้เราบอกว่าเชฟแมวเขาเป็นทหารนะครับเขาเป็นทหารแต่เขาทำอาหารครับ มาพบกับเขาตัวจริงเลยดีกว่าในตำนานพ่อแท้ๆของผมผู้พันแมวครับผม สวัสดีครับ รู้สึกยังไงว่าเออเราเป็นผู้พันแมวใช่ไหมมันมีผู้พันแซนเดอร์ทำไก่เคนตักกี้ดังทั่วโลกผู้พันแมวนี่ก็ทำอาหารเก่งเหมือนกันนะ
ส่วนใหญ่นี่จะทำให้พวกเพื่อนๆลูกๆกินกันในครอบครัวมากกว่าสบายๆห้าสิบสี่ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วเรา อืมยังฟิตอยู่นะมีกินยาไหมแวะ
ไม่มียาทุกชนิดตรวจร่างกายทุกอย่างใสสะอาดไม่มี
ไวอาก้า
ไม่มีไม่มีไม่ใช้ไม่ใช้
ผมก็ไม่มีอ่าไปเจาะแจ้งเขาวันนี้ทำเมนูอะไรให้เพื่อนๆทางบ้านดู
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่พวกทหารนี่ก็จะเป็นพวกอาอาหารที่แบบทานแบบก่อนจะถึงอาหารหนักอะไรเงี้ยนะก็เป็นอาหารแบบเบาๆแบบกินเล่นๆทานเล่นๆอะไรประมาณนี้
คือทหารกินเหล้าแล้วก็
อย่าไปพูดอย่างนั้นมันไม่ใช่
มันมันเหมารวมทหารไม่ได้
อ่าใช่ไหมไม่ได้ไม่ได้อ่าส่วน
แต่ทหารที่พอรู้จักกับกินเหล้า
เขาก็ไม่ได้กินกันแบบเป็นอะไรเขาก็มีการสังสรรค์ผ่อนคลายผ่อนคลายนิดนึงนิดนึงเพื่อความคึกคืนสนุกสนานเฮฮาเวลามาคุยกันก็สนุกสนานก็มีแลกเปลี่ยนกับข้าวใครทำนู่นทำนี่มากินกันแล้ว
อ๋อก็แรกเป็นกับข้าว
สบายสบายสบาย
แต่ก็กินเหล้า
นิดนึง
<laughs> โอเคไม่เป็นไรอยากกินไม่กินใครก็กินทั้งนั้นแหละเออเอาละครับวันนี้ก็เลยทำเมนูชื่อเมนูว่า
กุ้งแช่น้ำปลา
โอ้ท่านผู้ชมครับเป็นเมนูน้ำปลาตรุษจีนครับผมกุ้งแช่น้ำปลา
ไม่ใช่กุ้งกุ้ง้
โอ รับมุกให้ด้วยครับเป็นเรื่องได้ว่าเป็นเมนูสุดฮิตหรือว่าเป็นอาหารก็ได้กับแกล้มก็สุดยอดเลย
แน่นอนที่สุด
มันเป็นของดิบนะเริ่มต้นขั้นตอนอุปกรณ์วัตถุดิบ
อันดับแรกเลยก็คือต้องมีเขียงมีมีดละสิ่งที่สำคัญกุ้งเมื่อมันแช่น้ำปลามันก็ต้องมีน้ำปลา นะครับแต่ว่าสิ่งที่จะมาประกอบกับกุ้งน้ำปลามันก็จะต้องประกอบไปด้วยคนไทยชอบเผ็ดพริกต้องมีกระเทียมนี่แบบขาดไม่ได้เลยกินพริกกับกระเทียมนี่ต้องรวมกันน้ำปลาพริกกระเทียมรากผักชีนี่เพิ่มความหอมนะเพิ่มความหอมไอ้พวกนี้คือเครื่องปรุงน้ำปลาพริกกระเทียมมะนาวนี่เลยความเปรี้ยวอยู่ตรงนี้สำคัญอยู่ตรงนี้นี่มะนาวเก็บสดๆจากบ้านส่วนพวกนี้มะระนะครับมะระนี่ก็จะเป็นทำให้แบบเพิ่มของความอร่อยของกุ้งแช่น้ำปลาเพราะมันจะตัดกันความเปรี้ยวความเค็ม
อืม ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ความหอม
กุ้งแช่น้ำปลาไม่มีวาซาบิอ่ะ
มันเป็นเรื่องของประยุกต์ปัจจุบันเนี่ยอาหารญี่ปุ่นมันขึ้นชื่อลือชาแหมแซลมอนวาซาบิอะไรต่างๆของเราไม่กุ้งแช่น้ำปลาต้องใส่วาซาบิเข้าไปอีกนิดนึงเพิ่มความเข้ม
งั้นให้นี่เป็น rare item
ใช่สุดยอดสุดรู้ไหมใครคิดใครคิด
ใครคิด
เมียผมเป็นคนคิดว่าเอ๊ะทานทุกวันทุกวันมันก็อร่อยมันน่าจะมีอะไรที่อร่อยกว่านี้อีกอืมเราลองวาซาบิหน่อยไหมโอ้โหโดนเลยครับเดี๋ยวลองดู
โหคุณมั่นใจมากนะ
โดนเต็มเต็มโดนเต็มเต็ม
คุณมั่นใจมากนะนี่อะไรใบสาระแหน่
ไม่ใช่นี่สาระแหน่ที่ว่าโดนเต็มๆน่ะโดนถีบโดนถีบเออใช่
อ๋ออุ้ยขอโทษไม่ได้รับมุกเรามาเริ่มเลยดีกว่า
ครับวิธีการนะครับเริ่มจากกุ้งสดนะวิธีแกะก็แกะไม่ไม่ยากเนี่ยแกะเนี่ยแกะเนี่ยฉีกตรงกลางท้อง
<laughs> อ่ะดูนะฮะดูนะฮะ
นะกลางท้องกลางท้องเนี่ยแกะแกะออกเนี่ย
อ๋อกุ้งต้องเริ่มจากกลางท้อง
นี่เลยบีออกเนี่ยลอกง่ายไหมปืดออกหมดแล้วแล้วก็ดึงปลายหางออก
ครับ อ๋อลอกกลางท้องครับ
ปึ๊ด แค่นี้เองนะออกเสร็จนี่เลยหัวไม่เอาปั๊บ
นี่คือการตัดหัวโดยทหารจริงๆครับผม
ทิ้ง นะครับเสร็จแล้วเหลือตัวกุ้งทำไง
เหลือตัวกุ้งทำไงฮะผ่าหลังทำไมฮะผ่าหลังเพื่อ
นี่อย่าง นี้ผ่าหลังผ่าหลังเพื่อแบะมันออกอย่างนี้ปั๊บพอแบะออกเสร็จแล้วยังไงนี่ครับน้ำเอานี่เส้นดำๆมันออกเห็นไหม
เทพแนะนำคือ
เส้นมันก็คือไส้มันแหละพวกขี้มันนะกินไหมขี้อ่ะกินไหมอยากกินไหม
ไม่กินครับไม่อยากครับ
เออไม่กินเอาขี้ออกหมด
ล้างออกเรียบร้อย
อ่าล้างออกเลยปั๊บเสร็จแล้วก็
นี่คือวิธีล้างและชำแหละ
ใช่นี่เลยแล้วก็จัดเรียง
อ๋อนี่เรียงมาแล้วคือทำให้ดู
ปั๊บนี่เห็นไหมเห็นไหมปั๊บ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 เนี่ยกุ้งเสร็จเรียบร้อยนี่คือวิธีการ
คือเรียกได้ว่าเราเรียงเป็นวงกลมแบบนี้ได้เลย
อ่าได้เลยจบเรียบร้อยนะครับอันดับต่อไปก็คือกระเทียมนะครับกระเทียมนี่ใช้หัวใหญ่มันจะง่ายปาดหัวเดี๋ยวเอาเอากระเทียมมาให้ทำให้ดูสมมติกระเทียมเป็นหัวใหญ่ๆอย่างนี้
อ่าโอเคครับผม เขากำลังจะปอกกระเทียมสอนเรา
ปาดหัวออกนะครับปาดท้ายออก
ปาดหัวปาดท้ายครับผม
มีมีดเล็กมีดใหญ่อย่างนี้มันมันจะออกง่ายเนี่ย
อ๋อ
กระเทียมมันหัวใหญ่ปั๊บปั๊บปั๊บลอกหมดแล้วเห็นไหมอ่ะพักไว้ครับพักไว้แค่นี้
แค่นี้เอง ใช้มีดช่วย
แค่นี้เสร็จแล้ววิธีการ
พอได้มาแล้ว
กระเทียมหั่นเลยหั่นอย่างนี้ก่อน นะเอากระเทียมมาหั่น
โอ้กระเทียมใหญ่เนาะใช้กระเทียมใหญ่
ใช่ใช่กระเทียมมันง่ายไงกระเทียมเล็กโอ้โหกว่าจะแกะแต่ละกีบแต่ละกีบติดยากนี่กระเทียมอย่างเงี้ย
น่าจะพอแล้วนะฮะ
โอเคนะพอนะหั่นเรียบร้อยนะ
ครับ
เสร็จแล้วพริกนี่ไงพริกไม่ต้องหั่นมาเลยกะพอดีกับกระเทียมพอเหมาะ
เอาอะไรโอ้โหทำมาตั้งนานเละหมดแล้ว
ง่ายสุด ซอยซอยนะจับปั๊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 บ
อันนี้พ่อผมกำลังซอยให้ดูนะฮะเราดูวิธีการซอยพริกกับกระเทียม
พริกทั้งนั้นมือนี่เดี๋ยวพอเสร็จแล้วต้องล้างให้สะอาดนะ
เดี๋ยวแสบตา
ล้างมือให้สะอาดใช่ใช่นี่เนี่ยใช้แขนนี่ใช้มือ
เป็นห่วงคนดู อ๋อเฮียเอ้ยอ๋อบอลครับเกือบเข้าลุงผมลุงดูบอลอยู่
มีเสียงบ้างก็จะได้รู้ว่าเรากำลังซอยนะ
มันก็เอียดอาร์ตบ้าง
เออนี่ธรรมดาธรรมดา
โต๊ะ โต๊ะไม้โต๊ะไม้ซอยนานเหมือนกันนะเราครับผม
ใช่ใช่นานถ้าจะอยากให้ละเอียดก็นานนิดนึง
ครับผมครับ
ถ้าละเอียดมากมันก็ไม่ไม่ไม่เห็นนะต้องเอาประมาณปานกลางเด็ก
เขาเรียกว่าถ้าละเอียดมากเกินก็ไม่เห็นว่ามันคืออะไรเป็นอะไร
ใช่ใช่มันไม่เออ
ความความน่ากินว่ายังเห็นว่าเป็นพริก
เออเป็นกระเทียมเป็น
เห็นว่าเป็นกระเทียมนี่ลุงของผมฮะ
มีน้ำมีเนื้อมีน้ำมีเนื้อ
ลุงยาวครับก็เป็น
อ่ะพอ
พี่ของแม่ครับ
ซอยเรียบร้อยแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาดูพ่อผมซอยต่อ
ยังไม่พอนะนี่รากผักชีล้างน้ำก่อนนะครับล้างน้ำก่อนล้างน้ำให้สะอาดอ่าโอเคล้างราก
เขาเป็นคนมีสมาธิกับการทำอาหารเนาะ
พอล้างเสร็จเรียบร้อยปุ๊บตัดไอ้เขียวนี่ออกไม่เอาเหลือแต่รากนะครับเหลือแต่รากก็หั่น หั่นหั่นหั่น
อ๋อหันล่าง
หั่นเสร็จแล้วก็นี่เลยซอยรวมกัน
ซอยรวมกันนะคือว่าเรียกว่าซอยพร้อมๆกันเลย
ไอ้รากผักชีเนี่ยมันจะทำให้น้ำจิ้มเนี่ยมันหอมขึ้นสูตรเด็ดพูดง่ายๆถ้าธรรมดาเขาจะใส่พริกกระเทียมมะนาวน้ำปลาแค่นั้นแต่ของเราใส่รากผักชีด้วยเอาละพอได้ที่นะละเอียดพอประมาณเราก็นี่เลยครับมีดนี่ปาดปั๊บ ใส่ถ้วยคือถ้วยมันเล็กไปหน่อยนะต้องระวังอ่าเดี๋ยวมันหกหกนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรละเหลือมะนาวทีนี้มะนาวมะนาวที่เตรียมไว้มีดเล็กหน่อยเอาอย่างพร้อมยางนะครับ
ครับ
มะนาวนะครับวิธีปาดมะนาวนี่เอาปาดอย่างนี้นะเห็นไหมนี่ปาดอย่างนี้นะครับไม่ให้ติดก้านนี่ปาดอย่างนี้นะแล้วก็เก็บเม็ดออกอ่ามะนาวพักไว้มะนาวก็ดูประมาณให้มันพอดีกับกุ้งที่เรากะขนาดนี้ก็น่าจะสักสองใบมะนาวสองใบเดี๋ยวมะนาวพักปึ๊บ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 ทีนี้น้ำปลานี่เลยสูตรสำคัญอยู่ตรงนี้มันคืออะไรรู้ไหมครับ
ครับ ตุ้งแช่น้ำปลาไง
อ่าไม่ใช่กุ้งกุ้ง
อ๋อครับผมโอ้โหรับใหญ่
กุ้งแช่น้ำปลานะครับนี่ดูนะครับน้ำปลาใส่ถ้วยใส่ถ้วยน้ำปลาขนาดนี้
ครับ พ่อดูมีความสุขที่ได้คุยกับคุณผู้ชมครับ
อ่าเยอะครับเยอะเอาออกนิดนึง
เหมือนแกเหงาเนอะเออเหมือนมีคนดูแกก็พูดใหญ่เลย
แล้วก็กุ้งขนาดนี้ก็น่าจะใช้ขนาดนี้น้ำปลาขนาดนี้มะนาวต้องเท่ากันวันนี้ขอใช้มือซ้ายบีบแล้วมือขวานี่เป็นแผล
ครับ อ๋อครับน่าสงสารมาก
ถ้าบีบเดี๋ยวโดนน้ำมะนาวเข้าไปนี่เดี๋ยวโอ้โห
ได้แสบครับแสบ โหตรงปลายเนี่ยเวลาเป็นแผลเนี่ย
นะถ้าโดน
แสบโอ้โหสุดยอด
จะบอกใคร
ครับผมก็นี่เนี่ยก็เอาถ้วยมาดูเลยวัดดูกันเลยว่า
อ่าใช่ใช่เราเราจะได้ใช่เราก็มาเรียงกันก่อนเรื่องนี้สำคัญนะครับมะนาวน้ำปลานี่ถือว่าเป็นเรื่องเด็ดที่สุดถ้าเกิดว่าอ่า
ให้มันเท่าน้ำปลา ต้องเท่ากันนะ ซีเรียสเลยสูตรเป็นเรียกว่าเป็นสูตรเลยล่ะโอ้
ใช่ใช่เออธรรมดาธรรมดาเรื่องปกติเพราะมือซ้ายมันไม่ค่อยถนัดธรรมดาจะใช้มือขวานี่มือขวามัน
ครับ แสบครับแสบแสบปลาย
แสบ ปลายมือ
ครับผม เลยแล้วครับเลยน้ำปลาแล้วครับ
หัดได้หัดได้ พอดีไหม
เลยนิดนึงครับ
เลยนิดนึงไง
ต้องใส่น้ำปลาเพิ่มนิดนึงครับ
น่าก็ใส่น้ำปลาเพิ่มนิดนึงได้ได้
โอเคครับไม่ต้องไปมาก
เนี่ย ประมาณนะน้ำจิ้มก็คือมะนาวน้ำปลา
น้ำปลาใส่ลงไปในพริกกระเทียม
เข้ากัน ปึ๊บ
มะนาวน้ำปลาใส่ลงไปในพริกกระเทียมเฮ้ยกูน้ำแตกลายน้ำแตกลาย
ไม่มีไม่มีช้อนนิ้วคนเลยนะเพราะเรากินเองนะ
แขกดอยอีกแล้ว
นี่ เลย น้ำจิ้มได้เรียบร้อยแล้วทีนี้
เอาเนี่ยใส่แล้วน้ำจิ้ม
ยังเราลืมอะไรลงไปหรือเปล่านี่ครับนี่เลยไอ้ตัวนี้ขาดไม่ได้มะละสำคัญมากนะครับใครอย่าไปมองข้ามหั่นปั๊บอย่างนี้ปาดพับช้อนไม่มีนะธรรมดาต้องใช้ช้อนขูดใช้ช้อนขูดแล้วมันจะไวนะ
อะไรอะ ครับพ่อ
ที่นิ้วยังโดอยู่อย่างนี้เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่า
ฮะ
มันเจ็บ
โอ้ นิ้วเจ็บโดเลย
เลยยังโดอยู่ เออ เจ็บนี่ล้างเห็นไหมล้างออกเสร็จวิธีการหั่น
เจ็บ ได้ดูกันใช่ไหมนะล้างมาละ
นะ อ่าหั่นนี้นี่เลยสองอันเลยนะขวบนี่ความหนานะให้พอประมาณนะพอสวยงามสวยงามสดๆเลยนะเราไม่ต้องไป
ห้ามต้มห้ามนึ่ง
ต้มนึ่งนะมันจะได้ฟิล
มันละสดจากตลาดได้เลยแหละล้างเลย
สดใช่ใช่นี่ดูวิธีการวาง
เอาละครับท่านผู้ชมวิธีการเรียงหรือวางฮะจัดวางดูสไตล์ของผู้พันแมว
ศิลปะนิดนึง ตัวนึงเสร็จแล้วแม่มันเหลือช่องว่างใส่สักหน่อยใส่สักหน่อย
ใส่ได้ใช่ไหมเผื่อใครชอบกินเยอะ
หน่อยอ่าเป็นไง
สวยสวยครับสวย
เป็นไง
แล้วไงต่อฮะ
ต่อไปนี่ไงต้องมีช้อนซะละใครไปหาช้อนมาหน่อยหนึ่งคัน ไปเอาเองก็ได้
ใครจะไปเอาแล้วถือมาอยู่ โอ้นั่งรอก่อนนานหน่อยนะครับท่านผู้ชมคนแก่กว่าจะไปเอาของ
ใครแก่
เปล่าครับเร็วมาก
บางเรื่องก็ไม่เร็วอ่าดูนะครับ
ครับพ่อ
หยิบมาแล้วครับนี่เลยดูประมาณนะใส่ปั๊บราดไปที่กุ้งปั๊บเนี่ยราดอย่างเงี้ยนะ
อืม อ๋อคือราดไปเลยเนาะ
เนี่ยราดเลยเนี่ยนะราดไปราดตัวกุ้งเกือบจะเป๊ะที่เหลือไว้นี่ทำไมรู้ป่ะนี่เลยนี่เลยโอ้โหพลาด
อะไรฮะ
มันต้องพลาดจนได้
อะไรอะวาซาบิ
วาซาบิ
ไม่ได้ใส่
มันไม่ได้ใส่แต่มันไม่มีปัญหาครับเราแก้ไขได้น้ำจิ้มเรายังเหลือเห็นไหม
เราเรามีความใกล้เคียงกันนะครับ <laughs> มัน
อ่านี่เห็นไหม
ลืมลืม
หรือไม่ตัวเขาเรียกอะไรนะตัวไอเทม
อ่า
ไอติมเหรอไอติม
ตอนนี้ครับฟุตบอลไทยครับ
โอ้โห
ออกมาแล้วเข้า ขอสัมภาษณ์ครับลุงยาวครับเกิดอะไรขึ้นครับลุง
ไปแล้วนำแล้วนำแล้วไทยนำครับ
พวกพี่แบ๊กเกิดอะไรขึ้นครับเมื่อกี้
ไทยโดนนำครับผม
เอาไอ้เหี้ยคุณนึกว่าดีครับ
ไม่ใช่ไทยไทยนำพูดล้อเล่นล้อเล่น
เออโอเคนั่นก็เป็นในส่วนของฟุตบอลนะฮะกลับมาที่วาซาบิที่ลืมผสมเข้าไปมาผสมใหม่
ครับมันยังเหลือผสมแต่ทีนี้ก็เลยเกิดไอเดียขึ้นมาใหม่
ว่า
เราจะต้องเป็นการเสี่ยงบางคนกินได้บ้างไม่ได้บ้างเพราะฉะนั้นตัวไหนที่จะได้วาซาบิอ่านี่ตัวนี้ใส่วาซาบิปั๊บ
ครับ โดยที่เราไม่บอก
ไม่บอกแล้วมาใส่ตัวนี้มั่งปั๊บใส่สลับไปสลับเพราะว่า
โดยที่เราจะไม่บอกแขกดอยว่ามีวาซาบิ
ไม่บอกไม่บอกมีวาซาบิไปบอกมัน
พ่อนี่สมกับเป็นพ่อผมจริงครับเพราะถ้าพ่อเป็นคนดีและปานีเนี่ยต้องไม่ใช่พ่อผมแน่
เอาแล้ว ใช่และถ้าเกิดเรากินเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวไหนมีวาซาบิตัวไหนไม่มี
โอ้ อันนี้คือใบอะไรครับใบสาระแหน่
สะระแหน่สะระแหน่ตัวนี้สำคัญ
สะระแหน่ อันละก้านเลยฮะ
ถูกต้องนอกจากจะสวยงามแล้วนะมันยังมีเสน่ห์ในเรื่องของกลิ่นถ้าพูดถึงว่าถ้ากุ้งแช่น้ำปลานี่ขาดสะระแหน่นี่ผมว่ามันไม่น่าใช่
ขนาดนั้นเลยนะ
ใช่ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่เลยสิ่งที่สำคัญที่สุดกุ้งแช่น้ำปลาเลยก็คือมะละกับสะระแหน่
อืมนี่คือหัวใจเลยนะ
อ่าอันนี้มันหลงมายังไงกะเพราเนี่ย เราก็หลอกไว้ไงนี่ไงตรงกลางมากะเพราหนึ่ง
เฮ้ยสวยอะพ่อจานกุ้งมาแล้วพ่อดูแบบ natural มาก
เรียบร้อยแล้วครับนี่คือกุ้งแช่น้ำปลาวาซาบิเซียมซี
โอ้โหชื่อคิดเองด้วย
มันมีเซียมซีคือมันเสี่ยงไง
เออ
จะโดนวาซาบิหรือไม่โดนแน
โอ้
่
เสร็จแล้วครับเดี๋ยวมาพบกับช่วงเชฟบาพาชิมครับ
เชฟบะพาชิมไปครับ
ครัวเชฟบะ
ช่วงเชฟบะพาชิม
และตอนนี้นะฮะเราอยู่กับดาวตลกรุ่นใหม่ครับผมเป็นชาวพิษณุโลกครับซึ่งเขาบอกเองเลยว่าเขาขอที่จะมาออกรายการครัวเชฟบะของเราชื่ออะไรครับ
ชื่อยีนครับเอาเอาชื่อออกมาก่อน
<laughs> ตอนนี้นะฮะเรามาช่วงไหนครับรายการของเรา
เชฟบะพาชิมครับ
ครับผมอยู่ที่ร้านอะไรฮะ
ไอติมหม้อไฟครับ
ชื่อร้านอะไรครับ
เยสด
<laughs> ยศเสครับผม
เย
ยศยศเสครับยศเส
รสเสเหรอ
โอเคครับยศเสวันนี้เราอยากกินไอติมอะไรเป็นพิเศษเราชอบรสอะไร
คัด ไม่รู้เหมือนกัน
อืมเดี๋ยวช่วยชิมเนี่ยสามารถวิจารณ์รสชาติอาหารได้เลยไหม
ได้เลย
ได้เหรอ
จัดไป
เหรอ
จัดไปตึ๊ด
แกอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
สิบเอ็ดแล้ว
สิบเอ็ดเหรอสิบเอ็ดนี่ชอบผู้หญิงหรือยัง
แล้วคุณล่ะชอบผู้หญิงยัง
ผมมีลูกสองคนแล้ว
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
คุณรู้ไหมว่าวิธีการทำลูกของคนเรามันทำยังไง
ผมจะรู้ไหมผมงง
คุณไม่รู้จริงเหรอว่าคนเรานี่เกิดมาได้ยังไงคุณรู้ไหม
เดี๋ยวขอเอางงมาก่อน
กูงงเนี่ยอะไรเนี่ยเอางงมาก่อนเลยคุณรู้ไหมว่าคนเราเกิดมาได้ยังไงเขาต้องทำยังไงถึงจะมีลูกกันรู้ไหมแม่เราเป็นอะไรท้องรู้ไหม
ไม่รู้อะเอางงไงอีกอันหนึ่ง
อะไรวะอ๋อคืองงแล้วก็เลยเอางงมาเออสรุปไม่รู้นะโอเคเดี๋ยวรอชิมไอติมกันดีกว่า และตอนนี้นะฮะที่อยู่ตรงหน้านี่คือขนมทั้งหมดที่ชิมในวันนี้และไอติมนะฮะที่จะแนะนำเป็นอย่างแรกคือไอติมหม้อไฟนะครับของยศเสนะฮะไม่ใช่เยสสดอะไรแต่อย่างใดนะครับใจเย็นต้องเข้าใจใหม่นะครับ
ครับ
ไม่ไปพูดงี้ให้เพื่อนๆฟังนะลูกยศเส
ครับ ยศเส
ไม่ใช่
ฮะไม่ใช่
ไม่ ยศเสนะฮะ มาดูฮะว่าหน้าตาที่แท้จริงของมันครับเชิญครับคุณพี่
ตึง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 
ว้ายมันมีคนขึ้นด้วย นี่เป็นหม้อไฟขึ้นมาครับ incredible เป็นยังไงฮะเคยเห็นมาก่อนไหมเคยเห็นไอติมแบบนี้มาก่อน
ผมว่านะเคยเห็นตั้งแต่ภาคแรกแล้ว
เอาล่ะใจเย็นเดี๋ยวเรามาชิมไอติมกันดีกว่านะครับ
เออกลิ่นมันเหมือนคล้ายๆไม่ต้องบอกแล้ว
อืมฝรั่ง
ชัดเจนอร่อย
ฝรั่งสุกอะเจ๋งอร่อยมากครับคุณผู้ชมครับมิ้นมิ้นรู้จักมิ้นมั้ย เฮ้ยมีติดรสแปลกๆนะคุณผู้ชม อืมจ้าอยากกินบ้างไหมลูกเอ้าหนูเป็นใครอะลูก
เออเดี๋ยว
อะไร
ขอปืนหน่อย
อืม
นี่คือตัวประกันใครเข้ามาในตายแน่
เกี่ยวอะไรกับรายการเนี่ยฮะ
เฮ้ยจิกออกไปก่อน
ใจเย็น เออโอเคใจเย็นอืมเมนนั้นด้วยนมเย็นนะคุณผู้ชมไอติมเขามีรสหลากหลายมากเลยบอกเลยว่ามากินยศเสครั้งนี้รสชาติไอติมอร่อยมากครับแล้วก็หลากหลายมากครับทีนี้เรามาชิมทางด้านของขนมครับคุณใจยินครับอันนี้มันชื่อว่าอะไรครับ
ขนมปังชั้นกับกล้วยเรียง
<laughs> เขาเรียกอะไรนะ honey toast ครับเมียผมบอกมาวิธีแล้วคุณใจยินครับน้ำผึ้งครับเขาต้องทำยังไงทำให้ดูหน่อย
อ๋อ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 
โอเค มีความเข้าใจครับมีความเข้าใจพอครับพอครับหวานเกินอันนี้นะฮะพี่ยินฮะได้ราดไอติมลงไปนะครับในขนมปัง honey toast ของเราแล้วนะฮะร้านไอติมอะไรครับ
ยโส
<laughs> อันนั้นชื่อจังหวัดครับมึงโอเคครับผมชิมครับพี่ยินครับโอ้ยคำใหญ่แบบนี้ลูกผมกินไม่ได้เนี่ยแต่ถ้าเป็นคุณนะ สบายมากครับเราถึงเอาเขามาในช่วงของเราเพราะว่าเขานี่ใช้ได้เลยครับในลีลาการรับประทานของเขานะฮะเป็นไงบ้างครับรสชาติ
สดชื่นสดชื่น
สดชื่น honey toast กินแล้วสดชื่นโอ้โหไปอยู่กับไอ้แป๊กเลยวิจารณ์อย่างเงี้ยพูดอะไรไม่รู้เรื่องต่อไปนะครับเป็นนี่ฮะผมบ้างดีกว่าให้เด็กชิมเยอะแล้วอันนี้เป็นขนมปังปิ้งที่เป็นหน้าแบบกล้วยแล้วก็ราดช็อกโกแลต แม่งซ้ำเติมอ่ะนี่เอาคนมาร่วมรายการอย่างเงี้ยยังไม่ทันเท่าไหร่เลยจะทะเลาะกันละ ดูดิคนเหยียดหยามเพื่อนร่วมงานเหยียดหยามแบบนี้ร่วมงานกันยาก
อาหาร
เป็นไงครับขนมปังกล้วยเป็นไงฮะ
ก็อร่อยอยู่
อือปากหล่อมากเลยครับเอาละเฮ้ยยินอันเนี้ยหน้าตามันดีมากเลยมันเหมือนแบบเหมือนหมูปิ้งนะเนาะ
บาร์บีคิวมากกว่า
เหมือนบาร์บีคิวเหรอเคยกินบาร์บีคิวเหรอ
เลย
บาร์บีคิวนี่เป็นอาหารของประเทศอะไร
เมืองยโส
<laughs> บาร์บีคิวมาจากยโสธรนะครับคือนี่ไม่ยโสอ่า เป็นไงครับรสชาติ
เยี่ยมสุดยอด
มันยังไงมันสุดยอดยังไง
พระบรานุเลยอร่อยมาก
อร่อยใช่ไหมอันนี้เป็นมันคือเขาเรียกอะไรนะวัฟเฟิลครับวัฟเฟิลแต่ว่าแบบเจ็บไม้ดูน่าสนใจเลยและมาดูครับ
ชิ้นสุดท้าย
อันนี้เป็นแบบพี่ยีนครับอันนี้เป็นขนมปังเนยนมที่แบบนมเยิ้มมากครับ ให้ลูกสาวผมกินครับพี่ยีนชอบนมไหม เป็นไงครับรสชาติของขนมปังเนยนมครับพี่ยีน
หวานมันแล้วก็ไม่รู้แล้ว
ชอบไหมล่ะ
ชอบมากเลย
สำหรับรสชาติของไอติมร้านนี้ครับให้พี่ยีนได้ทำแบบแขกดอยได้เลยบ้านลานุได้เลยรสชาติของร้านไอติมยศเสครับบอกเลยครับ
บะลานุบะลานุภาพ
บรานุภาพ
จริงเหรอ
จริง
โอ้ยอุ้ยอันนี้พิเศษให้เขาหน่อยเขาอยากทำอยากมีอะไรที่จะฝากกับคนดูที่ดูเราอยู่เนี่ยเราเป็นดาราแล้วเราอยากจะบอกอะไรเขาเขาดูเห็นเราอยู่
กด subscribe ผมด้วยถ้าไม่กดผมจะตามไปฆ่าคุณ
ก็บอกบุตรหลานนะครับเล่นเกมก็เล่นแต่พอดี <laughs> เอาละครับได้ยินวันนี้เวลาของเรากับคุณผู้ชมหมดแล้วครับลาไปก่อนครับผม
สวัสดีครับ
<laughs>
ช่วงแขกดอยคอยแดะเอ้ยชิม
แขกดอยคอยชิมวันนี้บอกเลยว่าตามมาถึงพิษณุโลกเขาตามมาตัดสินเขาคือซูเปอร์สตาร์แห่งการแดกนะฮะบอกเลยเรื่องแดกเนี่ยต้องถามเขาเพราะเขาคือแขกดอยคอย พระอาจารย์ตบผมไหมฮะ
เพราะว่าแดกไม่ดีนะครับ
อ๋อนี่นี่เขาพูดแดกเมื่อกี้โอเคนะครับเชิญพ่อครับพี่แป๊กแขกดอยครับผม
อ่ายินดีต้อนรับ
แทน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 สวัสดีครับพ่อ
ตามมาแล้ว
ไปไวๆนะ
ชิครับ
ไว้
หนีมาพิษณุโลกแล้วคิดจะรอดจากการแดกของผมอุ้ยเกือบแตก
คิดว่าจะมีลูกเกรงใจไหมเราเป็นกรรมการเราต้องมั่นคงอ่ะเราเป็นพ่อแล้วจะมากลัวอะไรไม่กล้าพูดความจริงเปล่า
ก็ ก็ก็ไม่รู้ว่ามันจะได้แดกมื้อเดียวหรือจะได้แดกอีกต่อไปหรือเปล่า
คิดว่าเรื่องความเกรงใจผมเกรงใจมากครับพ่อแต่ว่าเรื่องรสชาติอาหารเวลาผมกินเข้าไปเสร็จปุ๊บมันจะมีสารอย่างหนึ่งมันจะหลั่งออกมาผมพูดว่าพลาดพลาดไม่อร่อยอร่อยอร่อยไม่อร่อยอะไรอย่างงี้ครับพ่อ
อ๋อเป็นอย่างนั้นนะ
อืมครับมันจะเป็นอย่างนั้นมันจะโกหกไม่ได้ครับโกหกไม่ได้
อ่า ใช่ เออมันก็มีมันก็มีอยู่เนี่ยพ่อขาพ่อมันก็เหมือนกันแหละมันก็มันมันจะมีอาการแบบเออ
เป็นยังไงครับพ่อมาผมนวด ผมนวดให้พ่อ
เออพอไม่พอไม่พอใจมันก็จะมีสารหลั่ง
เออ เออมันจะมีสารหลั่งมันไม่กันสารหลั่งแบบจะดีดขึ้นดีดลงอะไร
อ๋อ อ๋อ อืมไม่ดีหรอกพ่อปะเดี๋ยวผมนวดให้เดี๋ยวผมนวดให้ผมนวดให้
ประมาณเออ อืมเออเออไม่เป็นไร
อ่ะ
จะชิมได้ยัง
อะไรนะครับ
ไม่จะชิมได้ยังครับ
ครับครับชิมได้ครับ
เอ้า
ว่าอร่อยหรือไม่อร่อย
ได้ครับ
ครับเจลครับเจล
แขกน้อย
อ๋อได้ครับได้ครับโอ้โหแป๊กมึงกดดันมากนะวันนี้ ครับมาเฟียล้อมโต๊ะแล้ว
มาทางซ้ายทางขวาถ้าพลาดนี่กูพลาดแล้วแหละ กลับมากรุงเทพไม่ได้แล้ว
เชิญชิมครับเชิญชิมครับ
อ่ะให้เกียรตินั่งตรงกลาง
มีหลายตัว
โอ้ขอเขาครับพ่อ
หน่อย
ผมกินด้วย
ได้ครับวันนี้มีการชิมสองท่าน
เอ้าคนนั้นก็กินเหรอกินเป็นนะลูกของดิบนะ
ครับ เด็กป้านเขาจะมาแทนแขกดอย
เฮ้ย กลับบ้านเลยนะ บ้านอยู่ทางนู้นกลับบ้าน
ไม่
เดี๋ยวตีด้วยซ่อม
อืม
ทำไรฮะทำไรจะยิน
ไม่ได้ทำ
อ๋อโยนปืนทิ้งแล้ว โอเคครับ
อันนี้คือพ่อทำใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
ยี่หวะเนี่ยถ้าใส่
ลองชิมดูครับ
ชิมเลยนะครับ
ครับผม
เออ
เคี้ยวนะครับ
เสื้อนะนี่ถ้าใส่เสื้อเดิน ยี่หวา ยี่หวา
ดูหน้าพ่อผู้ ดูหน้าพ่อ ท่านที่สองครับลุงยาวครับ
นิ่งมาก
อืมไม่ต้องพูดครับวันนี้อ่ะต่อไปครับคนต่อไปยังมีคนหนึ่งครับ ยังมีคนนึงครับเอาชิ้นไหนเอาชิ้นไหนแทนนี่อ๋อ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวขอแป๊บนึงนะแป๊บเดียวเดี๋ยวมา
เอาละ
ไอ้ถ่ายยากขึ้นเยอะเลย
นี่ไง
อ๋อ
โอ้จงชิ้นไหนจะอร่อยสุด
ฉลาด
ทั้งนั้น
เล่นไสยศาสตร์
ฉลาดฉลาด
เล่นไสยศาสตร์ เดี๋ยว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 มึงแดกแค่นี้นะ ดูมันอ่ะได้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 เป็นเด็กเป็นเด็กอยู่อ่ะกล้าเปล่า
หนึ่งสอง
บะลานุ
พระบาลูกสองอันเกรดเอส
โอ้โห เกรดเอ็น
เกรดเอส
เอส
เอสบวก
อะไรของมึงวะนะ
เมายากันยุงเปล่าผมบอกพี่ไม่ต้องจุดยากันยุงเยอะ เด็กมันเมายากันยุงไปเรียนได้ไหมเนี่ยพวกเนี้ย
ดีแล้ว
โอ้โหแล้วเราเผ็ดไปขนาดนั้นเราจะให้บาลาอะไรวะเนี่ย
เวลาสองอันเลยมีอันใหม่
พ่อครับ ผมมาไกลก็ไม่น่าใกล้กันขนาดนี้นะครับน่าจะบอกกันนะครับวาซาบิผมไม่ถนัดครับอาหารญี่ปุ่นเนี่ย
ครับผมเอาแก้เอาแก้ตัว
โอ้โหเต็มตีนเลย
เอาจะเอาแก้ตัวอันไม่มีไหม
โอ้ยไม่เชื่อหรอก <laughs> ดูแล้วน่าจะมีทุกอัน
มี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 คลิปแป๊กแกกดอยครับอาหารวันนี้ครับ
ทุกอย่างน่าจะขึ้นอยู่ที่ผมตัดสินใจ
ครับผมถ้าคุณให้แล้วคุณมีสิทธิ์วิ่งออกไปทางหน้ารั้วนะฮะพร้อมแล้วไปเลยครับ
เอาปืนพ่อไปซ่อนแล้ว
โอเค
สำหรับอาหารอันนี้
ชื่อชื่ออะไรชื่อ
ชื่อกุ้งอะไรน้ำปลาตกใจ กุ้งน้ำปลาตกใจ
ทำไมครับ
กุ้งแห่น้ำปลากุ้งแห่น้ำปลา อยู่ได้ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ตอนแรก
เอามีมีมีเล่นไหมมีเล่นไหม
ผมมีรู้สึกว่าผมรู้ในอนาคตว่าพี่โจพูดว่าแก่กับพี่ลุงแมว
ไปไป ไปไปนอนเมายากันยุงมา
อ่ะตัดสินครับ
บระลานุ ผมไม่เกรงใจพ่อนะครับพ่อเรื่องความอร่อยบระลานุบระลานุวาซาบิ เล่นบระลานุภาพครับผมโอ้โห
มารานุภาพ
อะไรอ่ะ
ถึงจะกินแล้วมันปื๊ดขึ้นหัวแต่ว่าอร่อย
จริงเหรอ
อร่อยเป็นกุ้งแช่น้ำปลาที่แบบว่ารสชาติเป็นเอกลักษณ์เป็นแนวของพ่อ
อยู่กันยาวๆครับทำตัวแบบนี้
ใช่ใช่ครับพ่ออร่อยจริงๆ
จะกินได้ทุกวันนี่
อ่าได้ ไม่ใส่วาซาบินะฮะ
คือกุ้งแช่น้ำปลาวาซาบิเซียมซี
ชื่อเขา
เซียมซี
เซียมซีก็เสี่ยงไงเสี่ยงไง
ทำไมต้องเซียมซี อ๋อเสี่ยงลุ้นนะว่า
ว่าจะเจอไหมวาซาบิมันมีบางตัวไม่ใส่บางตัว
แล้วก็
อ๋อเตรียมกันไว้แล้ว
ใส่ อ่ามันเสี่ยงด้วยไงก็เลยเป็น
โอ้ผมโชคดีมากเลยนะครับ
อืม
เอาละครับสำหรับคนที่มีชีวิตคู่แล้วเขาเรียกว่าพวกที่มีเมียแล้วมีอะไรที่จะแนะนำให้เขาดำรงชีวิตต่อไปได้
ไอ้สุดท้าย อ๋อมีเมียแล้วนะ
อ่าแนะนำสั้นๆเขา
พวกที่พวกที่ไม่ควรแนะนำสั้นๆเลยนะครับให้อภัยนะครับมีอะไรก็ให้อภัยซึ่งกันและกันและสิ่งที่สำคัญที่สุดซื่อสัตย์ต่อกัน
อืม
ซื่อสัตย์ต่อกันสำคัญที่สุดซื่อสัตย์ให้อภัย
อย่านอกลู่นอกทางทางที่ดีที่สุดต้องซื่อสัตย์
ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าโดนจับได้
อย่ารับอย่ารับ
เดี๋ยว
ตายหมู่
ผมคิดตั้งนาน
ลาไปก่อนครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ
จริงๆผมไม่กล้าให้ผมไม่กล้าให้บาลานุภาพนะ
หูแดกแดกเข้าไปได้ยังไงเนี่ยอืม ฮะฮะ โอ้ทหารก็คงไม่ทำร้ายนกกันใช่ไหมครับ โอ้โอ้ โอ้
อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะครับ